สวัสดีค่ะ ครูปลาพาเที่ยว อี พี นี้นะคะ ตอนนี้ครูปลาก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ส่วนนี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็เอาสัมภาระมาเก็บแล้วนะคะ ที่โรงแรม Hop Inn นะคะ ที่พักของเราคืนแรกในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัดตาไข่กันค่ะ ไปเลย เราก็มาถึงวัดเจดีย์แล้วนะคะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ นี่ธูปหนึ่งดอกสำหรับการแก้บนนะคะ ทุกคนก็ เดี๋ยวเราไปแก้บนกันนะคะ โดยที่ตอนนี้ทางวัดเขาจะให้เราเอาประทัดไปรวมกันที่ไว้จุดตรงนู้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เป็นการแบบจุดพร้อมกันทีเดียวเลย คือไม่ต้องรอว่าเออของเราต้องมารอจุดอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวเขาจะเขาจะจุดพร้อมกันเลยนะคะ ครูปาก็เอารูปถ่าย ตาไข่พกมาด้วยนะคะไว้ให้ตาไข่กลับมาที่วัดนะคะ ตอนนี้เราก็ จุดธูป แก้บนเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเอาประทัดนี้นะคะ ไปไว้ที่ที่จุด จุดที่เอาไว้จุดประทัดจุดใหญ่นะคะ โดยที่เอ่อพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของวัดเขาบอกว่าตอนนี้นะคะ เขาจะจุดเป็นรอบนะคะ แบบ สิบโมง สิบเอ็ดโมงเที่ยงอะไรประมาณนี้นะคะ เราไม่ต้องมานั่งรอประทัดของเรานะคะ คือว่าเอายื่นให้พี่เขาแล้วเดี๋ยวเขาจะจุดกันเป็นรอบๆค่ะ ไปค่ะ ครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็เสร็จจากวัดเจดีย์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวน้ำตกกันต่อจ้า เพื่อนร่วมทาง และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวงค่ะ หรือว่าน้ำตกพรหมโลกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ สำหรับน้ำตกพรหมโลกนี้นะคะ เมื่อวันที่ สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยสอง นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า แล้วก็สมเด็จพระราชินีนะคะ ก็ได้เสด็จประพาสที่นี่ แล้วก็ได้มี เอ่อ เรียกว่าอะไรนะคะ ลงพระปรมาภิไธยย่อเอาไว้ด้วย ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะคะ
นี่ไงนี่ไงเห็นเห็นเห็นนี่นี่
ว่างๆแวะมาเที่ยวที่นี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูปาก็พาทุกคนมาเที่ยวที่หมู่บ้านคีรีวงศ์นะคะ ซึ่งเป็นเอ่อสถานที่ที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ สำหรับที่หมู่บ้านคีรีวงศ์นะคะ นอกจากจะเอ่อมีที่ให้เล่นน้ำมีอาหารแล้วก็ยังมีร้านกาแฟน่ารักน่ารักร้านนี้ด้วยนะคะ ชื่อว่าร้านเพียรชมนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆเอ่อมาที่หมู่บ้านคีรีวงศ์อย่าลืมแวะร้านกาแฟร้านนี้นะคะ ได้มาแล้วนะคะ